การใช้กริยาในรูปต่างๆอดีตปัจจุบันและอนาคตใช้กริยาในรูปอดีตการเมื่อกล่าวถึงการกระทำกิจกรรมและกระบวนการในงานวิจัยที่ทำมาแล้วใช้กริยาในรูปปัจจุบันาการเมื่อกล่าวถึงข้อเท็จจริงที่เป็นจริงเสมอทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเช่นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงที่ถูกค้นพบเมื่อ350ปีที่แล้วและยังคงเป็นจริงในปัจจุบันดังนั้นให้อธิบายผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ที่เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกค้นพบด้วยกริยาในรูปปัจจุบันการใช้กริยาในรูปปัจจุบันการหรือกริยาช่องที่3เมื่ออธิบายหรืออ้างอิงถึงตารางหรือรูปภาพเช่น figure t r shows that ภาพที่3แสดงให้เห็นว่าหรือ as shown in figure t e ดังแสดงในภาพที่3ใช้กริยาในรูปปัจจุบันการเมื่อกล่าวถึงกระบวนการขั้นตอนต่นตางๆ ที่เป็นข้อปฏิบัติหรือคำสั่งและใช้กริยาในรูปอดีตการเมื่อกล่าวถึงกระบวนการขั้นตอนต่างๆที่ผู้วิจัยได้ทำมาแล้วใช้กริยาในรูปกรรมวาจบ passive voice ของ present perfect tense เมื่อกล่าวถึงงานวิจัยของผู้อื่นที่ได้ทำมาแล้วเช่น previous researchers have reported that นักวิจัยต่างได้เคยรายงานเอาไว้ว่าหรือ This result has been reported by these researchers. ผลการศึกษานี้ได้เคยถูกรายงานโดยนักวิจัยเหล่านี้ใช้กริยาในรูปอนาคตการเพื่ออภิปรายข้อเสนอแนะหรือแนวคิดเกี่ยวกับการนำผลการวิจัยชิ้นปัจจุบันไปประยุกต์ใช้คุณค่าของข้อมูลจากการศึกษาชิ้นปัจจุบันและข้อเสนอแนะสำหรับการศึกษาในอนาคต